โไม่สินขนาะด่อรเขามาเหเนี่ยกไลจ์แกขายวิดีโอของเขาในทิกตอกนขนามีขึ้นในกัวาเลยฮะอ่าเหมือนเส้นหลังเ่าเขาไทายวิดีโอไามาอย่ยอในเขาดิจตอลกว่านทิกตอกเขาดิจตอไม่ในทิกตอกในเขาต่างเยอะเมื่อว่าเมื่อซึ้นเส้นหลังน,นะเนาะอ่าเขาไม่เกี่ยลิบอันเขาใส่ดังแต่มืน่น,นั้นอนันแฮทแท็กในความไทยเขาว่าขนาะ เขาใหม่เกียเข้าแฮตแท็กเึ่งือเสอืในเก็ขอความในเข้าใครใส่ซึ่งซึือเือในเขาใหม่เกี้ยในเขาก็ขึ้นมีอะไรขนาดขึ้นมีปิ่นเส้นนั้นเลยคกะอ่ามันเส้นหนังาปกคลิปวิวของเขาก็มันสามารถเปี่นอะไรอันเหมือซเส้นนั่นะนะดตัวหลกเส้นเขาเลยเสไว้ซส้นนั่นในบัวเขาใหม่ถูกใส่ม่มียนใจในเขาขึ้นมีลายเลยมุนมุดขนะดเขาดีมากเฮ็นนี้โอเคก็เรืจังมันขนะเขาก็เขามาดีนนฟุตบอาเสียงในคะนะะ พอเขามาซึ่งในย่อเนี่ยเขาก็เขามาเนียกว่าดีติ๊กตอกตั้งแต่นี่ครับพอเขามาในติ๊กตอกอันดังสุดเขาได้เล่นเนียกว่าแกนว่าโปรไฟล์เป็นหางหูกุ้นอันเป็นฝ่ายกว่าในสุดๆค้านะยันเบอร์เขาได้เขาเนียกมาเมื่อไก่ย่อเนี่ยเลยมันเป็นเสิร์ฟนะนะย่าเขาก็มาเนียกด้วยวิดีโออันเขาใครเป็นในค้านะอันเขาใครเลือกไลน์นั่นค้านะอ่าปุ่งสามมันเขาได้มาเฮ็ดเนี่อันไหนคันนะปิโยขันนะ เขาได้มาเฮ็นนี่แต่ก็เขาปรุงส in ouais. ัมผ uh ิว huh. ่าอันไหนะนะอันมันสนังแถวเล็กตั้งใจมันมาเสียงัถวครับคัดว่าติดตไทยแลนด์วันนี้มาสิในขณะเฮาได้เป็นเขาได้หล็กลายตัวลิกตั้งแต่ซาในขนะดเขาได้เนีดีเลยล่ะเนเขามันเนี้ยไก่ขิดซ้ำคิดนะฮะเดีเขากว่ขนาดเยาก็ขึ้นมาป่ายหาตั้งแต่นี่ฮะป่ายหาแถวตั้งต่ในะะเดเท่าไะป่ายค่ะ เขาเดีมาย่าอันในคณะนะอันเป็นทางไทยแคบแตนจี้ไว้ในคณะนะแก้ไขพดในะคณะเนทะียเขากว่าดีในก็อะไรก็เทียเขากว่าคณะนะฮะเพรมันเขามานา,นาในแน่ๆนะเขาสามารถเปลี่ยนไล่เลี้ยงลายลายกูดีเขนะาแล้วมันจ้หนังว่าติดดอกท้ายแด่นว่าจะ่นหว่าใครขึ้นไม่แพทย์เหยวก็ขึ้นไม่ว่าข้อก่ามันใหม่ก็ละนะกะนะอลไคณะใช่ไหมคณะเขาขึ้นไม่แพทย์ส่วไหนก็อลไคณะนะ ขึ้นไม่แพ้เจ้าไหนก็ไรครับยอก็ขึ้นไม่เสรแฮชแท็กเหมือนจ้งไหนก็ไรกันนะใครเสร้ว่าจ้าไหนเจ้าไหนในก็ไรันนะยอะก็ขึ้นเฮ็ดไลท์แท่งแก้ไขหน้าปกคลิปวิดีโอของเขานั่นงขนะเตียเขากว่าดีแก้ไขหน้าปกอันนี้ก็ไนะรขนาดเตียเขากว่าตัวมาถึงหน้าแนวนยเขาก็มาเน็ตตั้งเตอร์ในขนะแก้ไขหน้าปกันขนาดผายไส่เนี่ยเตียขึ้นมาในขะนะ เขาแครเอากันเลยนะเขาก็มาเล็กลายเยาวาเขามาหลากอะไรขนาดนะหลากเน่ย่นก็เลยก็เลขนาดนี้นะเขาเด็ก็เป็นซีนขนาดไหนซีนขนาดไหนซีนขนาดไหนเลกลายหมดขนาดนก็อันดั้งตรในพอเขาใครเสรมมันเรื่องหังหางริบดอกเขาอะอ่าเต็มตุลิกอีสังอีสิงใส่ให้มันมีขอบพางลีลีนียเขาก็เรียกเขากว่าดีตั้งแต่ในก็เลยขนดน่ะเตกเขากว่าจะนียเยาวก็้นมาเตะ ทีอันเป็นเนวงสีลำมันอันแทงกำค่ะนะนะเขาเตรียมดเลยคะนะในครับในครับมันได้เป็นเสื่งใลขคะนั้นเพราะว่าเขาเลยเสนะีอในรเขาก็มันนี่ั้งหนึนะะ่งครับในคเนี่ยเก็เขาขึ้นมาหลับก,กว่าวางดีเขาเคยว่างแล้วครับก็ไม่คนะครับเขาเคยว่างดีเลย ดังเต๋อด pues, ังเนลือไร้มุดขานะเอาเลีเอาเยอะจังเลยไร้มุดขานะเอามือสองนิ้วเหี teachers, ่ย nah, สันให้มันเรียกให้มันเยอะจริงเลยเขาไรขานะราะว่าเขาเลยเจอนาปกอันไห้เนี่ยในเขาก็เนี้ยไผ่กวาในะขานะราะว่าเขาไปเลยเจอแนวขึ้นไม่เฮ็ดเหม่อเลยอังขานะเยอะก็ไม่เขาได้ออกนะเขาได้เนี้ยนะขานะเพราะเขาเฮ็ดเยอะสังเยอในเขาเลยเจอในเขาเนี้ยไผ่กวาเพราะว่าเขาไม่เจอในเขขึ้นไม่เฮ็ดค่ะเยออันไหนได้เขาดิมอันเนี้ยไผ่เลยขานะย้อนเบว่า เขามาเห็นเน็ได้ก็เขาในก้อยเลยเขาในเน็ตย,ยุคเลือกกันในคณะแพทย์น,น,นะนี่ก็อ่ำเฮ็ดคณะนะฮะตีขึ้นมานาะในขึ้นคณนะย่อเขาเตียมมีสังเวยในเะขาขึ้นมาเลือกถอยกว่าทังนื้อได้ขึ้นครับนะฮนะย่อก็ปิดียว,วเขาเตี๋มมีไรซึ่งในแน่ในอ่าภายในเจ็ดวันในคณะปีดียวนั้นอ่านเขาต่างกว่าให้มันอย่าเี่ปุ่นเจ็ดวันคณนะเขาขึ้นมามีอะไรก็สังเกตว่าวมัน ุ่นกว่าเจียดว้อนเยาในจริงมันเดียมนี่อะไรครันะมันเดียมสามารถนิดเข้ามากไออันมือแกงอะไรครับเอาค่ะก็เดียมมีหมกอะไรค่ะ,มมน,คะนะสามร้อยสามสินคะ่ะ